ในปีคริสต์ศักราช 1905 สโมสรโรตารี่แห่งแรกได้รับการก่อตั้งขึ้นโดยพอลแฮร์ริสและเพื่อนนักธุรกิจอีก3คน ณ เมืองชิคาโก มลรัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปรารถนาที่จะกระชับมิตรภาพระหว่างมิตรสหายในบ้านเกิดของเขา พอลและผู้ร่วมก่อตั้งได้ตระหนักถึงคุณค่าและเกียรติของทุกอาชีพที่เป็นประโยชน์ จึงสนับสนุนกิจกรรมที่มีคุณค่าเพื่อส่งเสริมมาตรฐานจรรยาบรรณในวิชาชีพทุกแขนง โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือลัทธิใด โดยยึดวัฒนธรรมและชนทั้งมวลของโลกเป็นหลัก พอลไม่อาจมองเห็นสิ่งที่เขาริเริ่มขึ้นในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1905 ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นองค์กรแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ไปทั่วโลกได้เช่นทุกวันนี้ โดยมีโครงการการกุศลต่างๆมากมายที่โรตารี่ได้ปฏิบัติสันติสุขของโลก มีโรเทเรียนประมาณ 1.2 ล้านคนจากสโมสรต่างๆ กว่า 26,000 สโมสร ซึ่งเป็นผู้นำทางธุรกิจและวิชาชีพต่างๆทั่วโลก เขาเหล่านั้นสนับสนุนโครงการต่างๆมากมาย ทั้งในด้านการกุศล การศึกษา และการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ ด้วยอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์เหนือตนเอง โรเทเรียนต่างก็สนับสนุนโครงการในชุมชนต่างๆทั่วโลก เช่น สิงคโปร์ บังคลาเทศ ซิดนีย์ ซึ่งทำประโยชน์แก่ชุมชนไปทั่วโลก โครงการบำเพ็ญประโยชน์มีหลากหลาย เช่น การช่วยเหลือผู้โหยหิว การให้ทุนการศึกษา การรณรงค์การรู้หนังสือ การอนุรักษ์โลก ทุกสโมสรยังคงรักษาข้อผูกพันของโรตารี่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เดือดร้อนตลอดมา การเป็นสมาชิกสโมสรโรตารี่มิใช่เพียงการบำเพ็ญประโยชน์ แต่เพื่อมิตรภาพด้วย โรเทเรียนประชุมประจำสัปดาห์ เพื่อรับความรู้จากรายการต่างๆที่น่าสนใจ เพื่อกระชับมิตรภาพให้แน่นแฟ้นและยาวนานที่สุด นอกจากนี้ยังมีการประชุมต่างๆในระดับภาคและระดับนานาชาติ ภาคต่างๆจะประกอบด้วยสโมสรประมาณ 40-60 สโมสร และมักจัดการประชุมใหญ่ประจำปีของภาค เพื่อให้โรเทเรียนมาร่วมประชุมเกี่ยวกับกิจกรรมของภาค ข้อมูลข่าวสารของโรตารี่และสร้างเสริมมิตรภาพ ภาคต่างๆจะจัดการสัมมนาอบรมนายกรับเลือกและการประชุมเพื่ออบรมเจ้าหน้าที่สโมสรด้วย ในระดับนานาชาติจะมีการประชุมอบรมผู้ว่าการภาครับเลือก ซึ่งจะมีผู้ว่าการภาครับเลือกมากกว่า 500 คนจากทั่วโลกมาร่วมประชุมเป็นเวลา 8 วัน เพื่อเตรียมการดำเนินกิจกรรมในปีของเขาในฐานะที่เป็นผู้ว่าการภาค รายการของการประชุมดังกล่าวทำให้เกิดมิตรภาพ สาระในการประชุมใหญ่ประจำปีของโรตารีสากล คือมิตรภาพและความสนุกสนานมีโอกาสได้สังสรรค์กับเพื่อนเก่าและรู้จักมิตรใหม่ๆได้มาก การประชุมจะจัดในประเทศต่างๆในแต่ละปีที่ต่างกัน โรเทเรียนและครอบครัวจากทั่วโลกจะเข้าร่วมประชุม จะได้รับประสบการณ์มากมายจากความเข้าใจในอุดมการณ์ของโรตารี่และไมตรีจิตระหว่างประเทศ เป้าหมายในการดำเนินการของโรตารี่คือการที่สมาชิกยอมรับอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ แนวทางแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ทั้ง 4 จะเป็นแนวปฏิบัติที่ชี้แนะให้โรเทเรียนบรรลุเป้าหมายนั้นได้ แนวทางแรกก็คือการบริการสโมสร สโมสรจะเป็นพลังสำคัญของโรตารี่ บรรดาผู้นำโรตารี่ทั้งหลายถือว่าการบริการสโมสรเป็นกลไกที่สำคัญที่สุด หากปราศจากการดำเนินงานที่มีชีวิตชีวาของสโมสร การบริการในแนวทางอื่นๆย่อมเป็นไปได้น้อยมาก การบริหารงานของสโมสรจะประสบความสำเร็จได้ เมื่อโรเทเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสโมสร สมาชิกอาจมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสโมสรได้หลากหลาย คณะกรรมการชุดหนึ่งจะทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนั้น เช่น การวางแผนการประชุม การเพิ่มสมาชิก การประชาสัมพันธ์ ในการประชุมประจำสัปดาห์ โรเทเรียนจะได้รับข่าวสารข้อมูลของโรตารี่ร่วมกัน และกระชับมิตรภาพของโรตารี่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นได้ หนึ่งในลักษณะเฉพาะที่สำคัญของโรตารี่คือ ระบบการจัดประเภทอาชีพของสมาชิก ซึ่งจะประกันได้ว่าสโมสรจะมีตัวแทนของธุรกิจและวิชาชีพที่มีอยู่ภายในชุมชนของสโมสร หากสมาชิกมีส่วนร่วมในมิตรภาพและโปรแกรมต่างๆของสโมสร สโมสรจะประสบความสำเร็จและสามารถช่วยเหลือชุมชนในท้องถิ่นและทั่วโลกได้ แนวทางแห่งการบำเพ็ญประโยชน์จะเป็นแนวปฏิบัติให้โรเทเรียนเน้นการดำเนินโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ในอาชีพต่างๆในชุมชนของเขาและทั่วโลกได้ นับแต่ปีคริสต์ศักราช 1907 ที่ผู้ก่อตั้งพอล แฮร์ริสได้เริ่มประสานงานโครงการบริการชุมชนขึ้นครั้งแรก โรแทเรียนทั้งหลายก็ยังคงให้ความช่วยเหลือแก่มวลชนในชุมชนต่างๆที่เขาอาศัยอยู่เป็นอย่างดีเสมอมา แนวทางในการบริการชุมชนจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่จะทำให้ชุมชนของท่านน่าอยู่และน่าประกอบอาชีพได้มากขึ้น โครงการต่างๆจะแตกต่างกันไปตามความต้องการของชุมชนส่วนใหญ่ เช่น การสนับสนุนชมรมเบสบอลรุ่นเยาว์ การพากลุ่มผู้สูงอายุไปเล่นกีฬาในสถานสาธารณะ กุญแจสำคัญคือการสำรวจความต้องการในชุมชนของท่าน เช่นสโมสรของท่านจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อส่งเสริมโครงการรู้หนังสือ การป้องกันสารเสพติด การมีสาธารณูปกรณ์ที่ปลอดภัยอย่างเหมาะสมแล้ว มีศูนย์การนำของเก่ามาใช้ใหม่ มีหนังสืออักษรเบรลสำหรับคนตาบอดหรือไม่ มีอีกมากมายหลายวิธีที่สโมสรของท่านจะช่วยเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนได้ แนวทางในการบริการด้านอาชีพ ซึ่งมีหลักการของการจัดประเภทอาชีพ ที่ทำให้ได้สมาชิกสโมสรมาจากธุรกิจและวิชาชีพแขนงต่างๆกันในชุมชน โรแทเรียนแต่ละคนจะเป็นตัวแทนประเภทอาชีพภายในสโมสรของเขา โดยแนะนำเยาวชนเกี่ยวกับแนวทางสู่อาชีพ สนับสนุนการฝึกงานและจัดหาอาชีพแก่เยาวชน หัวใจของการบริการด้านอาชีพคือ การที่โรแทเรียนใช้ความสามารถพิเศษของเขาในการแก้ปัญหาสังคม ซึ่งจะส่งเสริมการเคารพและตระหนักในคุณค่าของงานอาชีพที่สุจริตทั้งหลายได้ โดยการบริการด้านอาชีพ โรแทเรียนทุกคนจะมีโอกาสอุทิศเวลาและความสามารถของตนที่จะให้บางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าคืนแก่สังคม ความพยายามของโรเทเรียนในการเพิ่มพูนความเข้าใจ ไมตรีจิต และสันติสุขระหว่างกันไปทั่วโลก ด้วยการบริการระหว่างประเทศ ในการบริการชุมชนโลก สโมสรโรตารี่ทั้งหลายสามารถติดต่อสโมสรอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือโครงการพัฒนาชุมชนในอีกประเทศหนึ่งได้ พื้นฐานสำคัญสำหรับสันติภาพคือ ความพยายามร่วมกันในการทำความรู้จัก เข้าใจ และเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชนต่างๆ โครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างสโมสรกับสโมสรในแต่ละปี โรเทเรียนจะให้โอกาสแก่เยาวชนนับพันๆคน เพิ่มพูนประสบการณ์ของตนได้ โรเทเรียนทั้งหลายแสดงทัศนะอันกว้างไกล โดยการช่วยเหลือด้านการเงินแก่มูลนิธิด้วยจิตเมตตา ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญของการบริการระหว่างประเทศของโรตารีสากล ในการทำโครงการต่างๆ ของมูลนิธิโรตารี โรเทเรียนทั้งหลายสนับสนุนโครงการต่างๆ ในด้านการกุศล และการศึกษาจำนวนมากไปทั่วโลก วัตถุประสงค์ของโครงการนั้นๆ ก็คือ การเพิ่มพูนความเข้าใจ และการส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างประเทศ ทุนการศึกษาเพื่อทำหน้าที่ทูตสันถวไมตรีของมูลนิธิ เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุด และเป็นสากลมากที่สุด ในบรรดาโครงการทุนการศึกษาของเอกชนทั้งหมด นักศึกษา ครู อาจารย์ในทุกระดับ จะได้โอกาสที่จะไปศึกษายังต่างประเทศ ประสบการณ์ที่ได้รับจากวัฒนธรรมอื่น ๆ จะช่วยส่งเสริมอุดมการณ์ของโรตารี่ ในการสร้างสรรค์สันติสุข และไมตรีจิตระหว่างชนในชาติต่างๆ ทั่วโลกได้ กลุ่มศึกษาแลกเปลี่ยนจะรวมบุคคลต่างๆ หลายสาขาวิชาชีพที่ไม่ได้เป็นโรเทเรียน เพื่อเดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลา 4-6 อาทิตย์ เพื่อศึกษาดูงานด้านสังคมและเศรษฐกิจ รวมทั้งวัฒนธรรมของประเทศเจ้าภาพ ในระหว่างที่เยี่ยมเยือนประเทศนั้นๆ กลุ่มศึกษาแลกเปลี่ยนจะพำนักอยู่กับโรเทเรียนและครอบครัว มูลนิธิโรตารีจะให้ทุนสนับสนุนสมทบสำหรับโครงการด้านการศึกษาหรือการกุศล ที่สโมสรโรตารีหรือภาคต่างๆ ในสองประเทศ หรือมากกว่านั้นสนับสนุนอยู่บางส่วน ในปีคริสต์ศักราช 1985 โรตารีสากลได้ร่วมมือกับองค์กรทั่วโลกในการทำโครงการรณรงค์เพื่อขจัดโรคร้ายโปลิโอ โรเทเรียนทั้งหลายได้บริจาคเงินมากกว่า 242 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อขจัดโรคนี้ให้หมดสิ้นไปจากโลก โดยหาทุนที่จำเป็นในการซื้อวัคซีน และระดมพลังจากทั่วโลกที่จะนำวัคซีนไปให้แก่ประชาชนที่ต้องการ ด้วยการประสานงานกับองค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟ โครงการโปลิโอพลัสจะสนับสนุนการขยายโครงการเพื่อให้ภูมิคุ้มกันโรคโปลิโอรวมทั้งโรคอื่นๆที่อาจป้องกันได้ด้วยวัคซีนต่อไป โรเทเรียนทั้งหลายได้อุทิศตนที่จะทำโครงการโปลิโอพลัสเพื่อขจัดโรคโปลิโอให้หมดสิ้นไปจากโลกภายในปีคริสต์ศักราช 2005 ซึ่งโรตารี่จะครบรอบ 100 ปีพอดี โรตารี่สากล มูลนิธิโรตารี่ โรเทเรียนจากทั่วโลกได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์และอุทิศตนเพื่อสันติสุขและมิตรภาพ โครงการการกุศลใหญ่น้อยต่างๆจะเน้นการช่วยเหลือตนเองและการพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับคนนับล้าน